สวัสดีครับ อ้ายเตวิชญ์ มาสเตอร์คีย์ครับผม นอกจากเป็นนักร้องแล้วก็ ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับในการใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ หน้าขายไม่ได้ก็ขายเสียง <laughs> ก็คือมีพากย์รายการครับผม มีพากย์เสียงรายการของรายการมาสเตอร์คีย์ครับผม พากย์มาหลายตอนเลยครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเสียงเตพากย์เป็นไงต้องติดตามในรายการ แฟนๆไม่ค่อยรู้ครับผม เพราะว่าเตไม่ค่อยบอก แต่ว่าก็จะมีบางที่เป็นญาติพี่น้องอะไรเงี้ยครับ ก็จะรอฟังเสียงเปิดรายการมาดูการแข่งขันก็จะรอฟังเสียง อ๋อ นี่ไงเสียงไอเต <laughs> คือจริงๆ ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสด้านนี้ก็ก็ยินดีที่ที่จะเรียนรู้กับมัน แล้วก็ยินดีที่จะทำกับมันนะครับ เพราะว่าอย่างเตพอเตได้มาทำจริงๆเนี่ยถึงรู้ว่าโหจริงๆแล้วมันยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำยังไงให้แค่คนฟังเสียงนะรู้สึกกับมันแค่เสียงโดยไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ย ดังนั้นเสียงตื่นเต้นต้องทำยังไง เสียงตลกต้องทำยังไง เสียงเศร้าต้องทำอะไรเงี้ย ยาก ค่อนข้างยากเลยครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำที่มันในระดับที่มันเหนือขึ้นไปก็อยากทำครับ